เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย
อะไรอะไร
อุ้ย ที่ใครๆก็รู้ว่าที่นี่โคตรตึง ที่ไหนวะโฮ
แล้วนี่
ขึ้นไป
มันคือพวกที่ปากมันท่วมน้ำลายมันท่วม
ปุ๊บแล้วก็ลง อะไรวะ
ไม่ได้รู้
รู้สึกงงกับเกมนี้ โอเค มองไม่เห็นเลย
ที่ปากมันท่วมน้ำลายมันท่วม
ปุ๊บ
โอ้โหจะอ้วกว่ะไม่รู้เรื่องเลย
อุ้ย ดูเหมือนว่ามันเฮ้ยกระโดดขึ้นไปได้ด้วย
มาท่วมไฟ
อะไร
ชี้ปากไฟออกมาท่วมน้ำลายออกท่วมเลยอ่ะ
เออ เออ stream ไม่ใช่อัดคลิปอยู่เพื่อน
อ๋อ
<laughs> น้ำลายออกมาท่วม
คือเห็น
มีหนามด้วย
ไม่อยากจะอ้วกว่ะ
เออ
รู้เรื่องเลยอยากจะล่วง
โอเคเราปิดเสียงเองไว้แล้วเพื่อน <laughs> คนน่ารำคาญเลย เป็นไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
แล้วมันน่ารำคาญยังไง
<laughs> น้ำลายออกมาท่วม
ที่ตามมึงออกมาจ้วงน้ำลายมึงออกมาท่วม
โอ้ พี่ปิดเสียงไว้เหมือนเดิมยังดีกว่า โอเค อะไรนะเพื่อน
ไป
อะไร
งานนี้อะไรหรอ ใช่เปล่านะใช่เปล่า
ทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเอาตาย โอ้ย โดนอีกอันละ ไม่ไหว โอ้เหลือเลือดหนึ่ง อ้าวเพื่อน ไม่ไหวจริงๆว่ะ <laughs> เล่นทีไรมันโคตรปวดหัว มาไปต่อ เฮ้ย มีหนามอีกแล้วมีหนามอีกแล้วนี่
ตามมึงออกมาท่วม
โอ้
โอ้ยอยากจะอ้วกว่ะ
ฟังเสียงเพื่อนเราดิ อย่าเสียเวลา กับคนไม่เกี่ยวข้อง ในช่องเราเถอะนะ โอ้อะไรน้ำลายออกมาท่วมโอ้
ไม่รู้เรื่อง
จะตายอยู่แล้วมา โอเค อะไรเอ้าลืมเปิดไมค์อะไรเพื่อน
ไปอยู่ไหม
อยู่เมื่อกี้เราปิดไมค์เนี่ยเองร้องเพลงอะไรไม่รู้น้ำลายออกมาท่วม อะไรไม่รู้
ชิบเปล่า
เอาเป็นว่า เล่นแบบไม่ต้องฟังเสียงเพื่อนเราก็ละกันนะ ปุ๊บ ไปต่อ ปุ๊บ The cat wonder where the he friend เราต้องว่ายังไงก็ตามเราต้องการเพื่อนที่นี่
จริงไปเอง stream เกมอะไรอ่ะ
ก็เราไม่ได้ stream แค่เราเล่นเกม
ไม่รู้แล้วว่าเองเล่นเกมอะไร
เราเล่น เกมแปลไทยชื่อว่าแมวเป็นของเหลว <laughs> แมวเป็นของเหลว <laughs> แมวเป็นของ
ไป
อะไร
แล้วไปแล้วเองอัดคลิปอยู่วะ
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
แล้วคนเขาเห็นหน้าเราเมื่อกี้ปะ
เราดูอีกอันอยู่เฮ้ยแป๊บหนึ่งเราเจอเพื่อน เด เฮ้ย เพื่อนเราเจอภรรยา
ไปอีกดูหน้าดิ
โอ้ยเพื่อนเราเสียสมาธิในการเล่นเกมเลย
ไว้ตัดคลิปช่วงที่เห็นหน้าเราออกอะ
เฮ้ยคุณผู้ชมไม่เห็นหน้าอีกหรอก
และถ้าเขาเห็นนะ
ไม่เห็นไม่เห็นนี่
สมมติถ้าเห็นนะ
โอ้ ปิดเสียงเองละ โอเคเอา เพื่อนเราปิดเสียงเองอยู่นะ เดี๋ยวเปิดเป็นช่วงไม่งั้นเองจะบังซีนเราเกิน ก็เราเพื่อนเราไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนเราเปิดเสียงเองละ
โอเคขอบคุณท่านผู้ชมครับก็เป็นเนี่ยผมจะ
ปิดเสียงแล้วเพื่อน เฮ้ย แล้ว เพื่อนเราจะไม่ไปไหนแล้วโอ้ใครวะน่ะ เพื่อนเราเปิดเสียงเองละ
โอเครู้แล้ว
เราปิดเสียงเองละ เฮ้ย เจอเพื่อนใหม่วะ อุ้ย แป๊บนะเราเจอเพื่อนใหม่ แต่เขาไม่ได้แค่บอทอะ
ที่ปากช่วงลายมือช่วง
เล่นต่อเฮ้ยเพื่อนใหม่อีกแล้วใครวะเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน เอาเราได้เพื่อนใหม่แล้วอะทุกคนโอ้ย คนนี้ตึง สนีเยาวราช เอ้ย เออ ไปต่อ โอ้ย ฮึบ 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 เฮ้ยเราโคตรตึงอะมาได้โคตรได้หลายด่าน ไปต่อ
น้อง
อุ้ย
เออน้องไม่ได้ไปไหนอ่ะ
โอเค ไปต่อ ฮึบ โอเค ไปกับเพื่อนเรา โอ้โห โคตรหายเหงา เกมนี้เป็นเกมที่ฟื้นฟูมิตรภาพได้ดีมาก ไปต่อ <laughs> ไปต่อเลยทุกคน โอเค ฮึบ ฮึบ โอ้ โอเค ไปต่อ ไม่มีอะไรมากนะ เป็น obby ง่ายๆ ฮึบ แซงเพื่อนเลย อุ้ย อะไรวะเนี่ย เออ แซงเพื่อน ไป อู้อู้ เกือบละ เกือบละ อ๋อ อะไรอะ And everything will be fine เพื่อนเพื่อนเราหายไปไหน อมเกิดอะไรขึ้น Where did her friend go? เอ้า <laughs> โคตรจัด นี่เกิดอะไรขึ้น อู้อุ้ย โอเค ไปต่อ
ไปเอาไข่ต้มมาลูก
ปึ๊บ ฮัลโหลเพื่อน
เออ ว่าไง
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 เอ้า
ต
แล้วว่าไงล่ะ
อมเราเล่นเกมอยู่
ไป
อะไร
เดี๋ยวเราให้แชทสร้างภาพเรา
อ๋อเพื่อนเราโดนโฆษณา
แล้วเดี๋ยวเรา เพลง
อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไปต่อ เองเพื่อนเองรู้ไหม
ว่า
ที่จริงอะแมวเป็นของเหลว แมวเป็นของเหลวเพื่อน โอ้ยมีแสงออร่า
ฮะ
แมวที่จริงอะแมวเป็นของเหลวเว้ย
อ๋อ
เฮ้ย พลังใหม่ ไลท์อะโค
อ๋อเพิ่งรู้เลย
เย้ แมว ไปต่อ
อ๋อ ก็พอ
เดี๋ยวนาพ่อมามันจะกินใช่ไหม
ตั้งแบบ
โอเค เดลูมดิสอะไรวะเนี่ย ก็มีแต่เดิมๆไปต่อนะ
เยอะ เยอะ
เยอะเลย
ฮึบ เพื่อนให้ทายเกมที่เราเล่นเป็นเกมอินดี้หรือเกมอะไร โอ้ย ฮัลโหลเพื่อน
ว่า
ให้ทายเกมที่เราเล่นเป็นเกมอินดี้หรือเกมอะไร
ดี
เฮ้ย ถ้าเราไม่พูดอินดี้เองไม่รู้อะ
ไม่มีครับ
ไม่มี เป็นเกย์อยู่เหมือนเดิม โอเค ไป โอ้ย โอ้ อะไรวะน่ะ
ตัว
โอ้
แต่เมื่อกี้ผม ทำได้อยู่นะ
อ๋อได้แล้วนี่
โอเคไปต่อ ปึ๊บ แมวเป็นของเหลว โอ้
เปิดแล้วรีบปิดเลย
โอ้ย
เยอะ
ปุ๊บ เพื่อนเราหายไปไหนไม่รู้อ่ะ โอ้ย ปึ๊บ เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย เพื่อน ถ้าแมวโกรธแมวจะทำยังไง ถ้าแมวโกรธแมวจะทำยังไง
ไม่รู้ครับ อ๋อเออ
แม่ไอ้ย่าโทรไปมันเข้า
โอเคเล่นต่อ เฮียเราปิดเสียงเราแล้วเพื่อนตัวเองอะนะ เฮ้ย ใครๆก็รู้ว่าแมวเป็นของเหลว โอ้ โอ้ อ่ะบ๊ายบายทุกคน เราต้องไปก่อนนะโอ้ เราไปพักก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย